สวัสดีค่ะ ดิฉันซีซี่ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ CP Land News Flash พื้นที่สำหรับอัปเดตข่าวสารสำคัญจากบริษัท CP Land จำกัดมหาชน และใน อี พี แรกนี้ ดิฉันขอนำเสนอข่าวสำคัญจาก CP Land กับแคมเปญ Blossom for Equality ที่สะท้อนจุดยืนขององค์กรในการสนับสนุนความหลากหลายอย่างแท้จริง ต้อนรับ Pride Month สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดที่ว่า ความหลากหลายคือสวนดอกไม้ที่เบ่งบานตามจังหวะของตัวเอง CP Land ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสิ่งดีๆ ที่มีความหมายต่อทุกคน ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ทางธุรกิจ แต่คือการเติบโตไปพร้อมกับ
คนในสังคม
สื่อสารผ่านแฮชแท็กแตกต่างอย่างเท่าเทียม เพื่อส่งต่อความเชื่อว่าทุกตัวตนควรมีพื้นที่เติบโตอย่างภาคภูมิศศินันท์ออนแมน ผู้อำนวยการบริหารกลุ่มงานการตลาดกล่าวว่า องค์กรอสังหาริมทรัพย์ ต้องกล้าออกแบบพื้นที่ชีวิตที่ตอบโจทย์ความต้องการในระดับตัวตน และสนับสนุนให้ทุกคนรู้สึกว่าตนเองมีสิทธิ์ มีเสียงและมีคุณค่า ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ แคมเปญ Blossom for Equality ยังมาพร้อมข้อเสนอพิเศษจากทุกกลุ่มธุรกิจของ CP Land กลุ่มที่อยู่อาศัย ส่วนลดสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท ฟรีค่าส่วนกลางนาน ห้า ปี โครงการพร้อมอยู่ ลดสูงสุด สองแสน บาท พร้อมฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์คงที่นาน สาม ปีจากธนาคารพันธมิตร
กลุ่มโรงแรม
ส่วนลดห้องพัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์และส่วนลดห้องอาหาร ศูนย์ประชุมไคส์แพ็กเกจแต่งงานคู่รักทุกเพศ เริ่มต้น
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เพราะ CP Land เชื่อว่าความเท่าเทียมไม่ใช่แค่คำสวยหรู แต่คือหนึ่งในรากฐานสำคัญของคุณภาพเพื่อทุกชีวิต อย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์ที่นี่ค่ะ CP Land News Flash แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ